สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังที่ติดตามฟังกันอยู่ด้วยนะคะทางช่องจสร้อยแล้วก็ทาง JS100 Radio Official ทาง YouTube นะคะแล้วก็ ในช่องทางอื่นๆอีกมากมายทั้ง TikTok ทั้ง Clubhouse นะคะที่ติดตามฟังกันอยู่ด้วยตอนนี้ก็ถ่ายทอดเสียงกันไปแทบจะทุกช่องทางของจสร้อยเลยทีเดียวนะคะและวันนี้ค่ะยินดีมากเลยค่ะภูมิใจมากดูสิคะดิฉันนั่งอยู่ท่ามกลางดอกไม้สวยๆที่สวิตเซอร์แลนด์วันนี้เราจะไปที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะใช่แล้วนะคะพบกับคุณจุ้ยสมชายเพชรโรภาสอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอัชราดีใจได้เจอกันอีกครั้งครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะดีใจมากๆเลยเพราะว่าวันนี้นะคุณจุ้ยจะพาเราไปชมดอกไม้สวยๆที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เราจะไปที่ไหนยังไงบ้างเดี๋ยวให้คุณจุ้ยอธิบายพร้อมภาพประกอบกันเลยทีเดียวนะคะ
ได้ครับเราไปกันทั่วๆเลยนะครับ
ค่ะอันนี้คือหลากหลายที่เลยใช่ไหมคะ
มีดอกไม้ หลากหลายที่ครับผม
ทุกที่ที่มีดอกไม้ที่คุณจุ้ยพาเราไปหมดเลยนะคะก่อนที่จะไปเยือนสวิตเซอร์แลนด์กันแบบจริงๆจังๆนี่เราก็ดูรูปกันไปก่อนพอไปถึงเนี่ยเราจะได้ชื่นชมบรรยากาศอย่างเต็มที่ให้มีเรียกว่าได้รับทราบข้อมูลกันสักเล็กน้อยในเรื่องของดอกไม้ต่างๆนะคะ แหมเริ่มต้นกันด้วยนี่เลยสวยสดใสกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ ทราบไหมครับว่าดอกอันนี้คือดอกอะไร
ไม่รู้เลยค่ะคุณจุ้ย
อันนี้เป็นช่วงนี้อ๋อมีหลายดอกเนาะช่วงนี้เนาะ
ค่ะ
บานกันสะพรั่งเลยนะครับ
นี่คือแบบ
ช่วงนี้เข้าหน้าสปริง
ไม่ ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจปลูกเลยใช่ไหมปลูกกันเหมือนข้างทางอะไรอย่างงี้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่อยู่ตาม park ครับที่มันขึ้นเองมันใช้เวลา
อ๋อ
จำนวน ใช้เวลาหลายปีครับมันก็เลยกระจายขึ้นได้เยอะขนาดนี้นะครับ
อืม ค่ะสวยงามมากๆดูสิโอ้โฮเป็นแบบ ราวกับพรมดอกไม้ นะคะตามพื้นไปหมด
ใช่ครับดอกเล็กๆน่ารักมากครับ
อืม แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าดอกเมื่อกี้นี้สีเหลืองๆนั่นคือดอกอะไรนะคะ
ดัฟโฟดิลครับ
ดอก Daffodil อ๋อ
เขาจะบานทั่วยุโรปนะครับ
เราเคยได้ยินแต่ชื่อค่ะ
อันนี้เป็นดอกคล้ายๆภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า Primula นะครับหรือว่าภาษาอังกฤษน่าจะเรียกว่า
อืม
primrose นะครับดอกนี้
อ๋อ Primrose อาชื่อก็ใกล้ๆเคียงกัน
ใช่ครับ
ที่เราเอาเห็นเขาเอาสกัดน้ำมันมานะน้ำมันดอก
นะครับ มีหลายสี
Primrose อะไรอย่างงี้ไหมคะน่าจะใช่
ใช่ครับ อันเดียวกันครับ
อืม ค่ะ แล้วอันนี้นี่คือ
ก็พิมพ์รถเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเป็นหลายสีนะครับ
อ๋อ Primrose เหมือนกันคนละสี อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ
เขาจะบานประมาณ
อืม
มีนานะครับประมาณกลางกลางมีนา
คือช่วงนี้ จะเป็นช่วงที่ของการออกดอกไม้แทบจะทั้งยุโรปเลยไหมคะ แล้วก็ในโซนภาคเหนือทั้งหมดใช่ไหมคะ ที่จะเป็นการ เรียกว่าดอกไม้ก็จะผลิดอกนะคะ อันนี้ก็สวย
ใช่ครับช่วงนี้อากาศค่อนข้างอบอุ่นขึ้นนะครับตอนเช้าๆเนี่ยประมาณสัก2-3
ค่ะ
องศาแล้วก็ไล่ไปถึง15-16 องศานะครับ
2-15 องศานะคะ นี่ถือว่าเป็นอากาศระดับสบายๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<chuckles>
ใช่ครับแบบว่าตั้งแต่เช้าอากาศเย็นนิดนึงแล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยครับ
อืม
อันนี้คือเห็นไหมครับดอกนี้
ค่ะ เหมือนกุหลาบอะ
คนรู้จักนะครับดอกนี้เป็นสัญลักษณ์ของ
ค่ะ
กระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อหนึ่งนะ ที่อยู่ตามกระถุงกระเป๋าอะครับ
อ๋อ
นึกออกไหมครับ
อ๋อ ค่ะ แต่นึกชื่อยี่ห้อไม่ออก แต่ว่ามันคุ้นหน้ากับดอกนี้ อ๋อ Chanel ใช่ไหม?
ชาแนลครับ
อา
อันนี้ ชื่อดอกคาเมเลียนะครับ
อ๋อ ดอก Camellia อืม
ใช่มีหลายสีเมื่อกี้ที่ มีสีชมพูสีแดงสีผสมอย่างเงี้ยครับ
คือดอกนี้ อืม
แต่ว่าดอกไม้ชนิดนี้ไม่สามารถปลูกได้ในสวิตได้ทุกภาคนะครับแต่
อ๋อ เหรอคะ
เป็นดอกไม้
คือหมายถึงว่าต้องมีอากาศเฉพาะของเขาถึงจะอยู่ได้
ใช่ครับเป็นอากาศเฉพาะก็คือปลูกได้ทางภาคใต้ของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
อ๋อ ค่ะ ภาคใต้ของสวิตเซอร์แลนด์ แล้วมันหอมไหมคะ
ใช่
ดูสวย ๆ อย่างงี้มันหอมไหมคุณจุ้ย
แทบจะไม่มีกลิ่นนะครับมีแบบอ่อนอ่อนมากๆครับ
โอ้โฮ อืม สีสวยอย่างเดียวแต่ไม่มีกลิ่น
อันนี้เขา ใช่อันนี้เขาจะบานคือเขาชอบอากาศเย็นๆแต่เขาไม่ชอบแดดจัด
อืม ค่ะ
งงงงไหมครับ
ชอบอากาศเย็น แต่ไม่ชอบแดด
แต่ไม่ชอบแดดจัดใช่
อืม
ไม่ควรเกิน15 องศา
อืม
แล้วก็
เพราะฉะนั้นก็จะมีดอก
ถ้าแดดส่องปุ๊บเมื่อไหร่แดดส่องแรงๆเมื่อไหร่กลีบเขาจะเผาไหม้นะครับ
ร่วง ร่วงไปเลย อืม อันนี้ก็สวยค่ะ ยังคงเป็น
ใช่
Camellia อยู่ไหมคะ?
ใช่ครับ
อืม สวยมากเลยนะคะ สวยมากๆเลยอะ มันคล้ายๆกุหลาบเหมือนกัน
ใช่
โอ้โฮ นี่คือทั้งต้นเลย
เห็นไหมครับต้น ทั้งต้นเลยครับที่เป็นสีชมพูสีแดงๆนะครับถ้าชมพูจะเป็นแมกโนเลียครับด้านหลัง
อ๋อ อ๋อ ชมพูด้านหลังเป็น Magnolia นะคะ
ใช่
ด้านหน้าอาจจะเป็น Camellia
ใช่ครับใหญ่มากครับอันนั้น
Camellia อันนี้ Camellia น่าจะกลิ่นหอมไหมคะ เคยเห็นในสบู่อาบน้ำหรืออะไรมักจะมีชื่อกลิ่น Camellia อะไรอย่างงี้
อืมแทบจะไม่มีกลิ่น
ไหมตัวดอกจริงมันหอมไหม แทบจะไม่ได้กลิ่นใช่ไหมคะ?
ใช่ครับแต่ว่าแมกโนเลียนะครับมีกลิ่น
อ๋อ Magnolia
ที่สีชมพูด้านหลังเมื่อกี้ครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็มีทิวลิปบางสายพันธุ์เริ่มบานนะครับมันจะเริ่มบานตั้งแต่ปลายมีนาแล้วก็ต้น
อืมอันนี้คือทิวลิป ค่ะ
เมษานะครับแล้วก็บานเต็มที่ในประมาณกลางเมษาครับจนถึง ปลายเมษา
ค่ะ อ๋อ เพราะฉะนั้นใครที่จะไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ไปดูดอกไม้เนี่ยก็คือจะต้องประมาณสักมีนาถึงเมษาซึ่งก็เป็นช่วงหยุดสงกรานต์ของเราพอดี
ดอกไม้นานาพันธุ์ ใช่ครับแล้วก็เป็นเทศกาลของคนที่นี่ด้วยครับเป็นเทศกาลอีสเตอร์นะครับ
ตรงกับ ช่วงเที่ยว อืม อ๋อค่ะ
ประมาณเมษาครับ
แล้วเขาที่นู่นเขาเล่นอะไรยังไงกันบ้างคะ
อะไรนะครับ
เขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างสำหรับเทศกาลอีสเตอร์ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยค่ะ มีอะไรไหมมีอะไรพิเศษไหมคะ
อืม ก็เกี่ยวกับศาสนานะครับแล้วก็มีการถ้าเราเคยดูนะมีการซ่อนไข่ไว้ให้เด็กค้นหาไข่ประมาณนะครับเป็นเทศกาลวันหยุด
อืม อือๆๆๆอ๋อ
เป็นช่วง high season ของที่นี่นะครับที่พักอะไรก็จะแพงขึ้น
อืม อืม อ๋อก็ตรงกับเราเสียด้วยอีกนะอืม
ใช่
อันนี้ยังคงเป็นดอกทิวลิปใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่ลิปมี park ที่เราเข้าฟรีได้ด้วยนะครับที่สวิตเซอร์แลนด์
อืม อ๋อค่ะๆส่วน
แล้วก็ตะเข็บชายแดนเยอรมันที่ติดสวิตก็มี park ใหญ่ๆให้เข้าด้วย
ค่ะ ส่วนใหญ่นี่จะอยู่ในเมืองไหนอะไรยังไงคะสำหรับดอกไม้ทิวลิปแบบเนี้ยค่ะ
ปลูกได้ทั่วๆไปเลยครับปลูกได้ทั้งภูมิภาคเลยครับเขาชอบอากาศคล้ายๆกันนะครับก็คือจะบานช่วงนี้
อืม อืม ค่ะ
ตอนนี้กำลังตูมๆแต่ว่าดอกไม้ประเภททิวลิปที่มัน อ่า ต้นเตี้ยๆหน่อยก้านไม่ยาวนะครับก็จะเริ่มบานก่อนแล้วนะครับ
ค่ะ อ๋อ ก็จะไล่ระดับไป
อันนี้ก็เป็นยังเป็นทิวลิปนะครับจะเป็นคล้ายๆ rose tulip มีกลีบซ้อน
อ๋ออ๋อนี่ยังทิวลิปทิวลิปเหรอคะอ๋อ
ดอกสีเหลืองนี้ไม่ใช่แล้วครับเป็น daffodil กลีบซ้อนครับ
โอ้โฮนี่ขนาดเราเห็นมาเมื่อกี้แล้ว Daffodil ก็หน้าตาก็ไม่ <chuckles> ไม่เหมือนกันเลยนะคะ
ไม่เหมือนกันครับ
อืมอันนี้เหมือนดอกกล้วยไม้ดินอะไรอย่างงี้ไหมคะกล้วยไม้ ที
อัน่นี้ก็มีกลิ่นหอมมากครับอันนี้เขาเรียกว่าไฮยาซินธ์นะครับมีหลายสีเช่นกัน
อืม อ๋อ Hyacinth อ๋อค่ะ
ครับ
สวยมากเลยอะ อันนี้ก็อาจจะ
เอออันนี้ไม่รู้จัก
คล้ายๆดาวเรืองใช่ไหมเป็น
<laughs> ขอโทษที มีดอกไม้เยอะมากๆนะครับผมก็ถ่ายเก็บเอาไว้นะ
<chuckles> คล้าย คล้ายดาวเรืองนะคะคล้ายๆดาวเรืองไหมคะ อืม
อืมคล้ายๆครับ ก็จะบานช่วงเนี้ยครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ให้ทายว่าเป็น daffodil หรือว่าเป็นทิวลิปครับเนี่ย
นั่นน่ะสิคะกำลังคิดอยู่ว่ามันเหมือน Daffodil ที่เป็นรูปแรก
ใช่ครับเป็น daffodil อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ
อา
อันนี้ผมถ่ายที่เบิร์นนะครับที่กรุงเบิร์น
ค่ะ อ๋อคุณเบิร์นอืม
ใช่ใกล้ๆบ้าน
ค่ะ
อันนี้ดอกป๊อปปี้นะครับ
โอ้โฮ ค่ะอันนี้เป็นดอกป๊อปปี้อืม
ก็จะมีตรงนี้เช่นกัน
ตอนบานบานเสียจนไม่รู้เลยว่าเป็นดอกอะไรนะ <laughs> อ๋ออันนี้ก็สวยนะคะเหมือนกล้วยไม้อะ
อันนี้เป็นต้นใหญ่ๆสีชมพูที่อยู่เมื่อกี้นะครับมันมีหลายสายพันธุ์เช่นกันแต่นี้
อ๋อ
ดอกเขาเวลาเรามือไปทาบเนี่ยครับจะเท่าฝ่ามือเลยนะครับแต่ละดอก
ค่ะ โอ้ใหญ่ใหญ่ขนาดนั้นเลย
เนี่ยครับ ใช่แล้วต้นสูงเป็นแบบ10 กว่าเมตรเลยนะครับ
โอ้ ค่ะ ต้นใหญ่เลยนะคะ
เขาเรียกอะไรนะอะไรการหน่อยเวลาเราได้ยินโครงการบ้านหรูๆเนี่ยก็จะเอามาตั้งชื่ออะไรนะแมกโนเลียเห็นไหมครับ
Magnolia ใช่ ๆ ๆมีชื่อหมู่บ้าน
ใช่เพราะเขาดูอลังการกว่าพวกซากุระนะครับ
ชื่อหมู่บ้าน อ๋อ
ซากุระดอกเล็กๆใช่ไหมครับ
ความยิ่งใหญ่ใหญ่โตของเขากับความสวยงามของดอกของเขา
ใช่พร้อม
แล้วก็หอมด้วยใช่ไหมคะ ถ้าเป็น Magnolia
พร้อมกลิ่นด้วยครับ
อุ๊ย นี่มีหิมะด้วยอะ <chuckles> เป็นยังไงคะทำไม
ใช่แล้วครับเพราะว่า เดือนเมษาเนี่ยอากาศแปรปรวนนะครับ
ค่ะ
บางทีดอกไม้กำลังบานปุ๊บอ้าว
อ๋อ ค่ะ
อากาศเย็นปุ๊บ หิมะก็ตกใส่นะครับผมก็เลย
คือเย็นขนาดหิมะลงเลยอะ ค่ะ
ใช่คือถ้าตกขนาดนี้ประมาณ-1 -2 -3 องศานะครับ
อ๋อ แล้วมันไม่ตายหมดเลยเหรอคะ เสียหายไหมคะดอกไม้
เขาบอบช้ำเหมือนกันนะครับเขาบอบช้ำเหมือนกัน
อืม
บางที ด้วยความที่หิมะหนักๆก้านเขาจะหักนะครับ อันนี้ผมถ่ายที่บ้านครับ
อ๋อ ค่ะ แถวบ้านเลยเหรอคะ?
ในสวนที่บ้านครับอันนี้
อ๋อ ค่ะ สวยเชียว
ถ่ายเก็บเอาไว้นะครับของปีที่แล้วแต่ว่าปีนี้ก็อาจจะตกอีกนะครับเห็นพยากรณ์บอกว่า
ค่ะ อืม
อากาศจะประมาณ0 องศา1 องศา
อืม
อาจจะมีหิมะตกอยู่ครับ
อืมในช่วงเมษาเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
เป็นช่วงอากาศแปรปรวน
ค่ะ แล้วสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์นี่ คุณจุ้ย ตอนนี้เขาเปิดให้ โอ้โฮ นี่ก็สวยงามมาก นี่เป็นเหมือนซากุระเลย
แมกโนเลียนะครับ
โอ้ Magnolia เหมือนกันเลยนะคะ อืม
ใช่ครับ เขาจะใหญ่ๆหน่อยนะครับ
ค่ะ แล้วอันนี้สถานที่เที่ยวข้างหลังนี่คืออะไรอะคะ เมื่อกี้นี้
เป็นโบสถ์ในเมืองซูริกนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ส่วนตรงนี้อยู่ในนะครับอันนี้เป็นซากุระนะครับ
แล้วนี่ก็ ค่ะ แล้ว นั่นน่ะ กำลังจะถามว่า แล้วอันนี้เราจะรู้ไหมว่าเป็นซากุระ คือมองแล้วแบบว่าบอกยากมากเลยนะคะเนี่ย
เห็นไหมครับเขาจะไม่มีกลีบใหญ่เขาจะแบบเล็กๆนะครับซากุระ
ความจริงแล้วดอกมัน อืม ความแตกต่างใช่ไหมคะ กลีบมันจะเล็กกว่าใช่ไหมคะ?
ใช่ครับเราจะไม่เห็นกลีบของมันเลยนอกจากซูมเข้าไป
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้อยู่ใน park ที่กรุงโลซานนะครับเมืองโลซานนะครับ
อ๋อ ที่โลซาน อืม
อ่าห่างบ้านเราหน่อย
ค่ะ
ก็จะเป็น park นะครับอันนี้ถ่ายจากมุมบน อีกมีหลายสถานที่มากครับที่เราสามารถไปไล่ล่าหาซากุระได้นะครับในสวิตเซอร์แลนด์
<chuckles> ไล่ล่า ไล่ล่าตามโซลาบาน อา
อันนี้เป็นพวกพลูเนสนะครับเป็นพวกพลุนนะครับ
อ๋อ เป็นดอกของพรุนเหรอคะ?
ใช่ครับเหมือน cherry blossom นะครับคล้ายๆกับดอกเชอร์รี่ที่ให้ลูกแต่ว่าถ้า
อ๋อ
cherry blossom เขาจะไม่ให้ผลเนาะ
ไม่มีลูก อืม
ใช่เป็นลูกพรุนอันนี้ก็พรุนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาไม่ให้ผลให้แต่ดอก
มีแต่ อืม ค่ะ สวยเชียวค่ะ
อันนี้ก็พรุนเช่นกัน
อืมนี่ถ้าเราไม่รู้จักศึกษาเราก็จะเรียกมันเป็นซากุระไปหมดนะ <laughs>
ใช่ครับ มาใหม่ๆก็งง อันนี้ก็คือซากุระนะครับ
อ๋อค่ะ อันนี้ซากุระใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ
เพราะตอนแรกที่คุณจุ้ยส่งรูปมาดิฉันก็นึกว่าเป็นซากุระหมดเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้ไปลง detail ในรายละเอียดของแต่ละรูปแต่ละรูปแล้วเราก็ไม่เคยเห็นของจริงต้นอื่นๆด้วยแต่ซากุระยังพอเคยเห็นบ้างแต่มันก็มีหลายสายพันธุ์อีกเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นซากุระทางแถววาลิสนะครับคันทนวาลิส
อืม อืม อืมต้นข้างหน้านี่ก็ออกดอกเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
แมกโนเลียนั้นสูงประมาณ10
พอ
เมตรได้นะครับ
อ๋อพอเป็นช่วงที่มันไม่มีดอกนี่มันก็คือจะเป็นแต่ใบไม้เขียวๆอะไรเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับเหมือนกับต้นข้างหลังครับสีเขียวๆงั้นนะครับ
อ๋อค่ะ
คือความพิเศษของเขาอ่ะเขาจะออกดอกเต็มต้นก่อนนะคล้ายๆซากุระเหมือนกันแต่ว่าเขาจะอลังการกว่าให้กลิ่นหอมด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เลย
อ๋อ น่าจะแบบไปแล้วก็ชื่นชมทั้งดอกด้วยได้กลิ่นหอมอีกต่างหาก
ใช่
อันนี้เป็นซากุระที่ไหนคะเนี่ยดูเหมือนญี่ปุ่นเลยอะค่ะ
ใช่มีภูเขาแหลมๆด้วยนะครับ
เออนี่มันสวิตเซอร์แลนด์เหรอคะนี่อะไรคะนุ
อันนี้ไม่ใช่ซากุระนะครับ
นี่ต้นอะไรคะ
ลองเดาดูไหมครับเป็นผลไม้
บ๊วยเหรอคะ <chuckles> ไหมทำนองนั้นไหม
ผมเคยเอาไปลงเพจนะให้เขาทายดูนะไม่มีใครทายถูกเลยใช่ไหมครับ
ไม่รู้ เออมันน่าจะยากจริงๆนะคะคุณจุ้ย <chuckles>
ยากยากครับ
มันคือมันคืออะไรคะ
เมื่อกี้แหละครับเป็น ดอกแอปริคอตครับ
อ๋อ
คือคนคาดไม่ถึงนะครับคนจะทายลูกพีชลูกแพรแอปเปิลลูกเชอรี่
อืม ค่ะแต่ทรงต้นน่ะทรงต้นมันเหมือนต้นที่แบบต้นเออเหมือนต้นพุนเหมือนต้นบ๊วยที่แบบดูแบบมีความยึกยักยึกยักเยอะๆอะไรเงี้ยตกลงเป็น Apricot ต้นเมื่อกี้คือ
อ่าลูก พรุน ใช่ใช่ครับ
Apricot อืม
แอปริคอตครับเป็นสีขาวๆแล้วก็มีเกสรออก ชมพูนิดๆนะครับ
แล้วตอนที่ออกดอกสักพักหนึ่งแล้วถึงจะออกเป็นผลอย่างงี้เหรอคะ เมื่อกี้นี้ที่ต้น
ใช่ครับออกดอกมาก่อนแล้วก็ และใบออกมาทีหลังแล้วก็เริ่มเป็นมีผลครับ
อืม อืมแต่อันนี้ซากุระใช่ไหม
อันนี้เป็นซากุระ ซากุระสีขาวในกรุงเบิร์นนะครับ
อืม อ๋อเป็นสีขาวเลยนะคะ
กำลังบานเลยครับ
สวยงาม
เมื่อวานไปถ่ายรูปเล่นคนเต็มเลยครับนักถ่ายภาพเต็มเลย
อ๋อ ค่ะ ตะกี้ถามถึงนักท่องเที่ยวได้ว่าสามารถเดินทางเข้าไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์กันได้แล้วยังคะ
ได้แล้วครับที่จริงสวิตเซอร์แลนด์เราไม่เคยกักตัวเลยนะครับแล้วก็
ตั้งแต่ ค่ะ อืม
นโยบายตั้งแต่มีนาแล้วนะครับไม่ต้อง
ค่ะ
ไม่ต้องนอกจากไม่ต้องกักตัวแล้วไม่ต้องโชว์โควิด certificate ด้วยนะครับ
อ๋อ ไม่ต้องโชว์ด้วยเพราะว่าคุณ
แต่ว่าคนไทยใช้เพราะว่าเนื่องจากสายการบินแต่ละสายการบินเขาต้องการใช่ไหมครับ
อ๋อ อ๋อ ๆ เป็นเงื่อนไขของสายการบินในการเดินทาง
ใช่ครับแต่ว่าสวิตไม่ใช้เลยนะครับแล้วก็เข้าร้านอาหารพวกเนี้ยเข้าที่พักก็ไม่ต้องใช้
อ๋อ ค่ะ
โควิด certificate อะไรเลยนะครับ
อืม อืม
แต่ยังมีบางที่ต้องใส่หน้ากากนะครับเช่น อ่า
อ๋อ
รถสาธารณะรถไฟพวกเนี้ยครับ
ยังต้องใส่หน้ากากอยู่ใช่ไหมคะ
ยังต้องใส่หน้ากากอยู่
อืม ก็ยัง ก็ดีนะคะ เพราะว่ามันตรง เป็นที่ที่คนเจอกันอย่างเยอะ ๆ อะนะคะ อืม
แต่ในอนาคตอันใกล้นี้เขาก็กำลังพิจารณาว่าไม่ต้องใส่เลยครับ
อ๋อ <chuckles> กำลังจะยกเลิกอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สถานการณ์คนติดที่นู่นยังเยอะไหมคะ
ก็เยอะอยู่ครับแต่ว่ามันไม่มีความ
อืม คือไม่อันตราย
อันตราย เขาก็เลยอยากให้ธุรกิจดำเนินไปนะครับ
ยอดคนเสียชีวิต ลดน้อยลงใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
อันนี้กรุงเบิร์นนะครับอันนี้มหาวิหารเบิร์นด้านหลังนะครับเมืองมรดกโลกเบิร์น
ดูวิวแล้วก็ ชื่นชม ค่ะ อืม เป็นเมืองมรดกโลก
ใช่เก่าแก่เกิน 800 ปี
ถ้าไปสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็คงจะต้องมาเที่ยวที่นี่ด้วย
ต้องเที่ยวครับต้องเที่ยว อืม
ค่ะ แหม มีหลากหลายที่ที่ถ้าเราไปสวิตเซอร์แลนด์ คุณจุ้ยคิดว่าอันดับแรก ๆ สมมุติไปครั้งแรกเลยเนี่ย เราจะต้องไปที่เมืองไหนอะไรยังไงคะ ถึงจะต้องบอก
ไฮไลท์ใช่ไหมครับ
ใช
ส่วนมาก่ ทัวร์ทั่วๆไปเราจะมาไฮไลท์ก่อน
อืม
เมืองหลักๆลูเซิร์น
อา ค่ะ
เบิร์น
Lucerne
อินทร์ลาเคนเซอร์มัทพวกนี้ครับ
อืม
แล้วก็ต้องขึ้นเขาจำพวก เขาสูงเช่นยุงฟราว
Jungfrau Matterhorn อย่างงี้ใช่ไหมคะ
มัตเตอร์ฮอร์นกอนกราดนะครับ
อืม อืม
แล้วก็เขาอะไรอีกอะเขาเจมส์บอนด์นะครับ007
อืม ค่ะ ซึ่งเมื่อรอบที่แล้วมีรูปถ่ายอยู่ใช่ไหมคะ ที่เข้าไป ที่โชว์ให้เราไปเที่ยวที่ James Bond ที่ถ่าย James Bond ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม ค่ะ
เป็นช่วงไฮไลท์แล้วก็ ในอีกาส่วนมากตัวทั่วไปไปแล้วเราก็จัดด้วยนะครับ แต่
อืม
ไปไหนล่องเรือล่องเรือต้องจัดนะครับ
อา มีล่องเรือ ค่ะ
ล่องเรือแถวลูเซิร์นแถวทูนเนี่ยครับ
อืม ซึ่งคุณจุ้ยอยู่ที่เมือง Thun ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ก็เป็นจุดศูนย์กลางระหว่างที่เที่ยวทั้งซ้าย
แต่
ทั้งขวา ทั้งบน ทั้งล่างเลยทีเดียวนะคะ
ใช่
ก็สามารถที่จะ
อาจจะไกล อาจจะไกล airport นิดนึงแต่ว่าตรง airport เราไม่รู้อยู่ทำอะไรไม่มีที่เที่ยวเราต้องมาพักแถวนี้นะ
<chuckles> มันต้องอยู่ใกล้ ๆ ที่เที่ยวถึงจะดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมีภาพที่เที่ยวอื่น ๆ ที่จะ แสดงให้ เรียกว่าพาเราเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์กันต่อ นี่ โอ้โฮ อันนี้เห็นบอกว่าใกล้ ๆ บ้าน ดิฉันจำได้ปราสาทตรงนี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ที่แบบว่าเหมือนปราสาทผีสิงใช่ไหมคราวที่แล้ว
อา <chuckles> <chuckles> ที่อายุประมาณเท่าไรนะคะ 600 กว่าปีไหมคะ?
อืมตรงนี้300กว่าเองนะครับ
300 กว่า ดิฉันจำผิดถ้างั้น
ใช่แล้วดอกบัวดินชนิด
อืม
กลีบใหญ่ก็จะบานอยู่ตอนนี้กำลังจะโรยแล้วนะครับกลีบ
อื ม อ๋อ
อย่างฉากหลังคุณอัชราเนี่ยเป็นบัวดินกลีบเดี่ยวนะครับกลีบเดี่ยวก็จะบานประมาณ
ค่ะ อืม
กลางกุมภาจนถึงต้นเมษาแล้วก็กลีบใหญ่นะครับก็จะบานตามหลังมาอย่างอยู่ในภาพที่
อืม อืมอืม
หน้าปราสาทตอนแรกเมื่อกี้ครับ
ค่ะๆอันนี้ก็คือหน้าปราสาทเดียวกัน
ตรงนี้ ใช่ตรงนี้คนละที่ละตรงนี้ตรงทะเลสาบเจนีวาครับ
อันนี้ทะเลสาบที่เจนีวาอ๋อที่เจนีวาเลยนะคะ
อันนี้ผมถ่ายเขาเรียกว่าริเวราสวิสนะครับ
อืม เป็น Riviera ของสวิตเซอร์แลนด์งี้เหรอคะอ๋อ
ใช่ครับทะเลสาบเจนีวาเพราะว่ามันจะไม่หนาวจัดไม่ร้อนจัดก็เลยอากาศโอเค
อืม ค่ะ อืม
นี่แถวผมจะถ่ายแถวมงเตรอนะครับ
อืม สวยจริงๆดอกไม้ที่
คนไทยเขาชอบมานะครับมงเตรอเพราะว่าเป็นเมืองตากอากาศ ค่อนข้างขึ้นชื่อนะครับ
อืมค่ะเป็นเมืองริมทะเลอย่างงี้ไหมคะ
ริมทะเลสาบเห็นไหมครับด้านหลังก็จะมีเทือกเขาแอลป์อยู่แล้วก็ทะเลสาบ
อืม อืม
นะครับ
นี่วิวทั้งเทือกเขาแอลป์ด้วยแล้วก็มี ทะเลสาบนะคะดอกไม้ที่โอ้โฮหน้านี้ดิฉันว่าก็
แล้วก็จะมี park ปลูกดอกไม้ตลอดแนวเส้นทางที่คนเดินนะครับ
ชื่น
หลายกิโล
อืมค่ะ อ๋อ
นี่ขนาดผมมาถ่ายไกลๆนะแล้วถ้าเดินเข้าไปถึงในเมืองตรงข้างหลังนะครับมันก็จะเป็นดอกไม้ทั้งแถบเลยนะครับ
ค่ะ เป็นทั้งย่านนี้จนถึงนู่นเลยเหรอคะ
ใช่ครับสุดไปถึงนู่นนะครับที่มี
อื้อฮือ ตรงแหลมนู่นเลยใช่ไหมคะอืม
ตึกๆนะครับ ใช่ครับ
โอ้โฮ
และถ้าเดินไปอีกจาก <coughs> จากมุมที่ผมถ่ายก็จะมีอีกยาวเลยนะครับ
ค่ะ
เดินกันเหนื่อยอ่ะ
<chuckles> เรียกว่าถ่ายรูปกันจนหมด mem อะนะคะ <chuckles>
ใช่แต่
โอ้โฮเพราะตรงไหนมันก็สวยอืม
ใครที่ชื่นชอบการถ่ายรูปก็ ถ่ายกันเพลิน
ค่ะถ้าไปเที่ยวคุณจุ้ยนี่น่าจะมีไม่ต่ำกว่าเป็น200รูปอะในทริปเนี่ยดิฉันว่าต่อคนนะ <chuckles>
อืมผมเคยถ่าย
ต่อคนน่าจะเกินนะเนี่ย
ผมเคยถ่าย เกือบหมื่นนะครับ
โอ้โฮ <laughs>
ที่ 8 วัน 7 คืนรวมๆแล้วเกือบเป็นหมื่นภาพนะครับก็คือคนหนึ่ง
เป็นหมื่นภาพ
สมมุติเที่ยวมากรุ๊ป10คนก็ประมาณคนละพันกว่ารูปนะครับ
ต่อทริป อืม ไม่ใช่100 200นะเป็นคนละพันเลยนะ <chuckles> โอ้โฮแต่ดูแล้วก็น่าล่ะค่ะถ้าหากว่าตั้งแต่ตรงนี้ยาวไปจนถึงสุดนู่นแล้วมีดอกไม้สวยๆตลอดทั้งทางโอ้โฮดิฉันว่า
ใช่ครับ ใช่ แล้วเขาจะเปลี่ยนทุกฤดูด้วยนะครับ
เดินทั้งวันแน่ ค่ะอ๋อดอกไม้มันจะผลัดเปลี่ยน อืม
ตอนเนี้ยเขาจะปลูกดอกไม้พวกสปริงแล้ว
ค่ะ
ประเภทหัวที่เป็นทิวลิปครับอันนี้นี่ผมถ่ายไว้มีนานะครับ
อืม ค่ะ
แล้วพอเมษา ดอกไม้ประเภทดอกมันก็จะแทงดินขึ้นมาแล้วจะสูงกว่าดอกไม้เนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ยครับตัวเนี้ย
ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อืม ค่ะค่ะ
ก็คือเป็นพวกทิวลิปมันจะสูงขึ้นมาแล้วให้ดอก
เขียวๆเขียวๆขึ้นมาเนี่ยใช่ไหมคะก็จะมีบางดอกที่โผล่ตัวดอกสีเหลืองๆมาแล้วให้เห็น
พื้น
อ๋อ
ใช่ใช่ครับก็คือเขาสามารถปลูกดอกไม้คลุมดินไว้ให้มันสวยงามแล้วก็สูงขึ้นมาอีกก็จะเป็นพวกทิวลิป
ค่ะ อื
สวยมาก
ม อืม
เลยนะครับ
สวยงามจริงๆค่ะ เพลินจริงๆน่าอิจฉาจังเลยอะคุณจุ้ย <chuckles>
สวยทุกเมือง
สวยทุกมุมทุกเมืองทุกที่จริงๆค่ะเป็นเมืองในฝันของหลายๆคนจริงๆนะคะสำหรับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
อันนี้เขาใช้เขาเรียกอะไรนะภาษีของผู้คนนะครับมา
อืม
กลับคืนมาในรูปสาธารณประโยชน์นะครับให้ผู้คนมาชื่นชมแล้วก็
อืม อืม
ผ่อนคลายมีทางเดินออกกำลังกายยาวจุกเกือบทุกเมืองนะครับก็คือทำอย่างนี้ยนะครับ
อืม ค่ะ ข้างบนที่เห็นๆเนี่ยมันเหมือนสกี resort คล้ายๆอย่างนั้นไหมคะ บนภูเขา
ใช่ครับเล่นได้ด้วยครับตรงนี้มองเตรอครับเห็นไหมครับว่า
โอ้โฮ อืม
เมษานะข้างล่างดอกไม้บานก็จริงแต่บนเขาอะ
ค่ะยังมีหิมะอยู่
ยังแปรปรวนอยู่ยังมีหิมะตกอยู่นะครับ
ยังสามารถเล่นแบบสกีหิมะลงมาได้อยู่ข้างล่างมีดอกไม้โอ้โฮอย่างนี้ก็อย่างงี้น่าจะเหมาะสมนะสำหรับคนที่ชอบทั้งหิมะชอบทั้งดอกไม้ก็ช่วงนี้ก็น่าจะเหมาะสม
ใช่ครับ เป็นช่วงที่พีคที่สุดนะครับ
มีนาเมษาอืม
แต่ว่าต้องเลือกนะครับเช่นเห็นไหมครับเห็นต้นไม้ไหมครับต้นไม้ยังไม่เขียวเห็นไหมครับ
ค่ะ อ๋ออ้อ
แต่พื้นหญ้าน่ะเริ่มเขียวแล้วแต่ใบไม้กำลังจะผลิใบ
อืม ค่ะ ยังไม่เต็มที่
แต่ถ้าคนไม่
อืม
ใช่ใช่คืออากาศดีดอกไม้สวยพื้นแต่ต้นไม้ยังไม่เขียวเห็นไหมครับ นี่แหละธรรมชาติเขาทดแทนกันนะครับ
อืม ก็ต้องเลือกเอา อืมต้องเลือกเอา
เขาทดแทน
แต่ดิฉันว่าเมืองไทยเราก็เห็นดอกไม้เขียวเอ๊ยต้นไม้เขียวๆเยอะแล้วค่ะเราไปเห็นดอกไม้สวยๆดีกว่า <chuckles>
ใช่เป็นช่วงพีคที่สุดเลยนะครับก็คือช่วงเมษา
อืม น่าจะเป็น เดือนที่คนชอบคนเราหยุดด้วยนะคะแล้วก็ประกอบกับที่นู่นกำลังสวยดอกไม้เบ่งบานนะคะและอย่างที่บอกขึ้นภูเขาก็ยังเห็นหิมะใช่ไหมคะภูเขาสูงๆก็ยังสามารถทำให้เราไปถ่ายรูปกับหิมะได้ด้วย
ใช่
อืมอันนี้น่า
คือมาทั้งทีก็คือได้เกือบหมดแล้ววันดีคืนดีเที่ยวเที่ยวอยู่ก็หิมะตก
ค่ะ โอ้โฮโรแมนติกเข้าไปอีก
คือไม่ได้แค่เห็นนะครับมีหิมะตกใส่เลยนะครับคือบางทีอะผมก็พยายาม
<laughs>
พอเห็นว่าเออตรงนั้นหิมะตกเราก็ไปให้หิมะตกนิดนึงมันจะได้หลายบรรยากาศ
ได้รู้บรรยากาศอืม
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วถ้าสมมุติมันตกเยอะๆเราก็จะเป็นอุปสรรคในการเที่ยวใช่ไหมคะ <chuckles> ก็ขอแค่พอแบบให้บรรยากาศพอใช่ไหม
อืม ใช่ครับคืออาจจะตกวันสองวัน
อืม
ที่ตรงไหนตกเราไปแต่ว่าถ้าไม่ตกเราไปชมความงาม
อืม
คือมันแปรปรวนนะครับสวิตเซอร์แลนด์
แต่ถ้าช่วง อืมแต่ว่าถ้าเป็นช่วงมีนาเมษามันก็ไม่ได้มีการตกหนักถึงขนาดที่ว่าเดินทางไปไหนไม่ได้อะไรคงไม่ได้เป็นขนาดนั้น ก็แค่แบบว่า
อืมสวิตเซอร์แลนด์ตกหนักยังไงก็ได้ครับไปเที่ยวได้เพราะว่า
อ๋อเหรอคะอ๋อ
ไม่ค่อยมีพายุ ด้วยความที่
อ๋อ
ด้วยความที่แบบเทือกเขาแอลป์อะครับ
ค่ะ
มันกันลมกันอะไรพวกเนี้ยครับมันจะไม่มีลมแรงไม่ทรมานครับก็คือเย็นยังไงเราก็เที่ยวได้
อ๋อ ค่ะ อืม อืม ต้องถามว่าภาพที่ส่งมาให้เนี่ยหมดแล้วหรือยังคะ สำหรับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ที่ดู เพราะคุณจุ้ยส่งรูปมาเยอะมากๆเลยอะ ทำให้เรารู้สึกว่า
โอ้ <chuckles> น้อยนะครับเนี่ย
นี่คือนี่ยังไม่หมดสต็อกใช่ไหมคะ <chuckles>
เยอะมากคือถ่ายไปเยอะมาก
เยอะ ค่ะ ถ้าเราจะตามไปดูได้ในเพจของคุณจุ้ย
เที่ยวเพลิน
ให้คุณจุ้ยบอกชื่อเพจอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ มีในหลายช่องทางเลย
ได้ครับ
ค่ะ
ผมก็ช่วงนี้ก็ลงเพจ รัวๆนะครับชื่อเพจนะครับ
ค่ะ
เที่ยวสวิตเซอร์แลนด์จุ้ยสวิตทริปครับ
ค่ะ เที่ยวสวิตเซอร์แลนด์จุ้ยสวิสทริปนะคะ แล้วก็ใน Instagram ก็มีด้วยใช่ไหมคะ
Instagram ก็ใช้ชื่อ switzerland.trips ครับ
switzerland.trip นะคะ ที่สำคัญคือเราจะไปดูเนี่ย
ใช่
เราก็จะอิจฉาคุณจุ้ย เพราะคุณจุ้ยจะไปถ่ายรูปสวยๆตามที่ต่างๆ ล่าสุดเท่าที่เห็นคือหนีจากสวิตเซอร์แลนด์ไปเที่ยวฝรั่งเศสอีกค่ะคุณ ดิฉันก็ตามไปดูด้วยเหมือนกันนะคะ
<chuckles> อยู่ใกล้ๆ
อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ก็ว่าเพราะว่าคุณจุ้ยบอกว่านี่นะขนาดอยู่มาสวิตเซอร์แลนด์หลาย 20 ปี 20 กว่าปี ยังเที่ยวไม่หมดนะคะ แต่ก็ยังมีหนีออกไปเที่ยวฝรั่งเศสด้วย
ก็คือทำเลมันเที่ยวง่ายนะครับจากทูนไป ปารีสประมาณ4 ชั่วโมงนิดๆแล้วก็จากทูนไปมิลานนะครับ2
อ๋อ 4 ชั่วโมงนิดๆ
ชั่วโมงไม่ถึง3
ค่ะ
ชั่วโมงประมาณ2ชั่วโมง45 นาทีก็สามารถไปซ้ายไปขวาได้
อ๋อ โอ้โฮ
สะดวก
โอ้โฮ อิจฉาจริง
แล้วก็เดินทางรถไฟสะดวกครับ
ๆ เดินทางด้วยรถไฟใช่ไหมคะ
หรือจะนั่งเครื่องบินไปก็ได้ที่ปารีสประมาณ50 นาทีครับ
ก็ไม่ไกลไม่ไกล เดี๋ยวว่าคราวหน้าเนี่ยจะให้คุณจุ้ยพาไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกทีหนึ่งต้องติดตามในเพจของคุณจุ้ยไปก่อนก็ได้ว่าคุณจุ้ยเนี่ยจะแอบลงรูปสวยๆที่ไหนแล้วเราก็จะชวนคุณจุ้ยมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะคุณจุ้ยขอบคุณนะคะ
ยินดีมากๆครับ <chuckles> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะชมดอกไม้ที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วนะคะเราก็คงจะหันมาเก็บสตังค์ค่ะ <chuckles> เก็บสตังค์เพื่อจะไปเที่ยวนะคะก็แนะนำนะคะสำหรับท่านที่อยากจะไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ก็ดูในเพจคุณจุ้ยตามได้เลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ